ไปดูกัน
บ่หาป่าบืนมาเฮ้า ปาดหญ้าท่วมหัวเลย
ตอนนี้บุกป่า ขามันไม่ถึง ทำไมมันอยู่ เดี๋ยวนะจะดูคือหนูนี่ โอ้ย
หอบกินเลย โอ้ยสิซื้อให้เจ้ามื้อนั้นก็ เสียเหลือคันเดียวเนาะขายดีเนาะ
เห็นว่า
สิบฟุตกับแปดฟุตแม่เบิดแม่เหลือเก้าฟุตเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะเข้าไปหาเบิ้งไหม
บัวไปร้านนั่นก็ได้ด้วย
ฮะ
ร้านออนนุชอ่ะ อ่ะถ้าอยู่ออนนุชน่ะ
อืม
เตรียมสถานที่เลยนะ โอ้ย
เลี้ยงหลาย
มันแบบของมาเห็นนี่บ่ แม่นแบบใส่
ถึงปะ
ง่ายง่ายละกัน นะ มันเป็นไก่สามขามาหอด
ฮะ
นี่นึง นี่เป็นไก่สองขาเนาะ แต่ตัวนี้ให้ดีมาดีกว่าบัดนี้
ว่า
เออเป็นไก่สามขาเบิด
จริงแต่ ค้างมาตัวนี้
เป็นตัวใหญ่ไหม พอดีเลย
สวัสดีครับ ผมนาวุฒิจากช่อง Prawut channel ครับผม มื้อนี้กะ มาออกหมายคลองเจ้าคือเก่าครับผม หลังจากบ่ได้มาประมาณ เกือบเดือนหนึ่งครับผม พากันไปหา เหตุงานรับจ็อบเสาร์อาทิตย์ครับผมเลยบ่มีเวลาได้มาตกปลา มื้อนี้กะพากันมาตั้งแต่เช้าครับผม ออกจากห้องประมาณ ตีห้าครึ่งครับ มาถึงหมายกับประมาณ หกโมงครึ่ง เบ็ดลงน้ำ เจ็ดโมงสี่สิบห้าครับผม เอามาเบิ่งทีมงานมานำกันมื้อนี้ครับผม ก็สิมาสามคนคือเก่าครับ ก็จะมีช่างน้อยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็
เรียนเรียนเป็น
แซมไดเวอร์ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้เก้าอี้นั่งย่างดีครับผม เก้าอี้แคมปิ้งเพิ่งซื้อมาครับผม คลิปล่าสุดที่มานี่ก็ พากันมาตกอยู่ปุ่นนะครับหมองขั้วเดอะเบสหมองไอ้ต้นไม้ใหญ่ครับผม แต่พอดีมีหน้าหน้าเพิ่นมาตกก่อนล่ะครับ หน้าเพิ่นมาแต่เช้าก็เลยพากันขยับมาตกถัดมาอีกจักหน่อยเออ
<laughs> ม่วนจำตาเอ็นวะ
เอาแล้ว ไปยังล่ะ
โอ้ม่วนจำตาเอ็นเนาะ
เมื่อนี้เงียที่ใส่ครับผม ก็เป็น ช่างน้อย ช่างน้อยผสมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม คือเก่าครับก็จะมี มะขวิด ลำแยมโลครับผม แล้วก็เพิ่มไผ่เขียวเข้ามาครับ สูตรเก่าคลิปที่แล้วที่ได้ปลายี่สกปลานิ่นโบครับปลานวลจันทร์ครับผม มาเบิ่งมือนี้ครับ ว่ามือนี้สิมีผลงานมีแต้มคือเก่าบ่ครับผม มาล่อรุ่นล่อติดตามน้ำกันครับ ไปรุ่นน้ำกันเลยครับผม เดี๋ยวผมเทน้ำใส่
เอาแล้วแบบนี้ คือมันใกล้ร้อยกว่าบาทได้หน่อยสมมติ
ไปเบิด
ลุงคือสิบ่ของเราตีนมา
มีดองผมมีดอง
ครับผมมากันมา ลงเบ็ดตั้งแต่เมื่อเช้าป่ายังบ่บ่ทันเข้าจักโตครับผม พัก เบิ่งสภาพอากาศครับผม ผักตบร้อยกวน ฝนก็มาตกอีกครับผม เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งสภาพ
เบิ่งแล้วบรรยากาศฟ้าลาลา
เออ
บอกหาที่เลย
เออ ตาห้อง
เครื่องบินเลยโทรศัพท์
โหมดเครื่องบินนะนะ ยังบ้านมีแต้มมีผลงานครับผม เที่ยงแล้วบ่รู้ว่าสิ ฝนสิหยุดง่ายบ่ครับ
นั่นนี่
เดี๋ยวจะพอขึ้นไป
เออ
โอ้มันตัดออกจากนั่นนี่ ตัดต้อง
เอาฟ้าเริ่มแจ้งแล้วครับ มาลุยกันต่อ
ไปเบิดเลยตอนนี้สามสี่หลังก็มี ห้าหลังหกหลัง
ของเบิดเลยบ่
เออ
มุนเอเล่เบ็ด ของพักโต๊ะพักบุ้ง
มีมีหมด
โอ้
ขันหมานขันหมาน
หลังจาก ฝนเศร้าตกครับผม ปลานิ่นโบครับมันลอยติดเบ็ดครับผม
เอาจับมันตัวนี้
เบ็ด ยุงกันมุนอุยปุยเลย จากผักตบ โอ้มันมันครับผม ตัวแรกแหกมันครับ มาเบ็ดลงน้ำตั้งแต่
เกียบหลุดต้นเนี่ย
เจ็ดโมง <coughs> เบ็ดลงน้ำตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้าครับ
นี่เขามาปลดปลาก่อนปลดปลา เอาหน่อก่อน
เท่าไหร่วะ เที่ยงเที่ยงหาสิบป่าจังเข่า โอ้แต่ว่าเขา เขาตัวงามใส่โบ
เอาตัวปล่อยอยู่ได้ล่ะ
หึเอา ถ้าเห็นนึกว่าจะจับเดี๋ยวมันหัน
โอ้ตกโลดตะนะ
เห็นเจ้าจับก็เลยว่าได้จับไป
อืม
เสียแล้วปะ
อันนั้นก็เสียเนาะกระดิ่งเนาะแต่ก็ตกไปเลย
ว่ามันลอยตีแต่ย่ำเหืองนี่เนาะ
แม่น
ฝนตกต้องว่าโดน
เดี๋ยวปลาไปใส่ให้นี้
นี่แหละหลังน้ำผมนี่แหละหลังเต้า
เออโอ้ยมันเกาะกันเนี่ย
โอ้ใส่น้ำใส่โล
สวยงามสวยงาม เอาเดี๋ยวผมไป เก็บเบ็ดก่อนครับ ของกันมุนอุยปุย
โอ้มาอีกแล้วก่อนหนักซะแมวขึ้นมาเนี่ยอันนี้เนี่ย
นั่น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 
เอาไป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 เอาเลยอยู่แล้วนะ
ขั้นหมานนี่แล้วเอาแม่นั่นหน่อยนั่นหน่อย <coughs>
ถึงรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
เบิ่งมันสิดึงอยู่ปะ
นี่ก่อนอยู่
ตอนเอาเอาเลยเอาเลยนั่นหน่อยดึงแล้วล่ะอยู่แล้วล่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย อยู่แล้ว
ปลาตีโตบ่ไง <coughs>
อยู่บ่
คือจังบ่ดึกบ่ดัด
เป็นไงตึงมือปะ
มัน
เอามันทรายมันทรงทรายอยู่เด่นแต่ว่าปลาที่บ่ไง
ก็ ยังเต๊ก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 อยู่
นั่นเด้ปลาหยัง
กระแยง
ปลาขะแยงบ่
มันอย่างเงี้ย สบายหน่อยเลย
เอ้ยสบายเลย
เอา
สบายหน่อย
<coughs> แม่นบ่
อืม
โอ้สบายหน่อยแล้ว
เนี่ยมันเป็น
เอา
แยงไปใส่
เนี่ย
ปากมือเด้นี่ตัวน้อยๆนี่บ่แม่นเงียงคมบ่หนังบ่
คุ้มเหลือตรงนี้หน่อย เนี่ยแสดงว่าโอ้ยมันถึงแมว
สบายสบายสบายหน่อย
ไปไปไป
ปล่อยปล่อยเฮา
เฮ็ดนิดหน่อยมันค่อยเล่นไปบ่ บ่แม่นอันนี้บ่มันแดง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 กันเจ็ด
อ๋อ
สบายหน่อย
วังนึงนี่
สงสัย
เอ้ยเอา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 มันติดแล้ว
อยู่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 
ปลาตะเพียนหน่อย
สนใจ จริงๆสิ
หาหยัง
ปลาตะเพียนปลานิ่นนั่นน่ะ
โอ้ตะเพียนตัวงามอยู่ตัวงาม
เพียนเพียน
เออจังสีจังสว่างแน่
เออ งามงามงามเข้าแล้วเข้าแล้ว
ว่าอยู่มันตอดแห้งแม่ตอนแรกแม่
แม่นบ่
สวยสวยสวย
ตีไป
ตามมาเข้าตอนแรกเนาะ
จงดีจง
<laughs>
<laughs> เอ้ยมันมันดี
เอามาลุ้นต่อครับผม
บาดบาดเดียว
ผักตบก็มากวนเบิดเมื่อ
เก่งเก่งอยู่เนี่ยน่ะเวลาเขากำมันน่ะปลาตะเพียนน่ะ
<laughs> บ่ได้บันทึกตอนปลาดึง ติดปลาเสยเนาะ
แต่มันตอดที่แรกมันอยู่เงี้ย
โอ้ตะเพียน ตะเพียนตาโล ตาปู
โอ้ เห็นปะ
ติดปลาติดปลา มาแม่
มาเลย
ได้ลังเลย
นี่นี่ล้างนี่
นี่หลังน้อยนี่
นี่บ่
เออ
งั้น
เฮ้ยนกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเราไหม
อยู่ปะ
เห็นแต่มันติดตาแบบนั้นนกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนั้น
ตะเพียน แล่นมาเลย
โอ้ใส่แล้วใส่แล้วโอ้ตัวงามตัวงาม
ใจ โอ้
เอาเนื้อตักปะ
ลากขึ้นมาลากมันขึ้นมา โอ้ยอย่างนี้นะ
นี่โอ้ <laughs> โอ้ย
บังลอยเด้อ
ใส่สวยใส่สวย
เห็นแต่มันนกปุ๊บปุ๊บสองเทียนะ
<coughs> อ๋อ ตะเพียน
ปลาตะเพียนเข้าเราบัดนี้
เห็นแต่ปลามัน
เจอตัวงามสองตัวแล้วโอ้ยอีกหน่อยเดียวจะหลุด
บ่หลุดแล้ว
บ้งเนี่ย
บ่หลุดเดี๋ยวมันบ่ฉีก
อ่ะ มินมินหนึ่ง
โอ้ย
อย่าหลุดเด้
เก่ง
<laughs> ครับผมตอนนี้ก็เวลา หกโมงแรงครับผม ว่าจะพากันเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์นะครับ เอามาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ว่าสิมีแต้มสิมันปานใดครับ <coughs> มาตั้งแต่เช้าครับผมจนค่ำมับครับมาเบิ่งผลงานครับผม นี่นะครับผลงาน บ่หมานครับได้จักแต้มมาเนี่ย หนึ่ง จากจากตัวดิน มันดิน ปลาตะเพียนยักษ์ตัววะ หนึ่งสอง
โอ้ยกี่ไร่หลีนี่
สามสี่ห้าหก เจ็ด ได้ปลาทั้งหมดแปดแต้มครับผม
เดี๋ยวปลาเฮ็ดปลาร้าต้องไปคล้องตรงน้ำก่อน
มี เนียนไซโบตัวหนึ่งครับกับตะเพียนใส่งามๆสองตัวครับผม นอกนั้นก็ตะเพียน ตัวน้อยๆครับ ทั้งหมด แปดแต้มครับแต่เสาหอดคำ
ก็เข้าไป
ก็ บ่มันแต่ว่ากับรอด ก็เอาตัวรอดครับผม เอาจังใดก็ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่อง Prawut Channel ครับผม ผมกับ ทีมงานกสิขอลาล่ะครับผมกสิมี แซมไดเวอร์ครับ กำลังเก็บล็อกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ ช่างน้อยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ